สวัสดีครับผมนุ นันทภูมินะครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียนที่บุรีรัมย์นะครับวันนี้วันที่ 5 มกราคมนะครับปีพุทธศักราช 2565 นะฮะวันนี้อยู่ที่สวนบุรีรัมย์ นะก็จะเป็นสวนที่โกอีทนะฮะแล้วก็มีสวนของเฮียสุวิทย์เฮียบุญส่งอยู่ที่นี่นะฮะที่ เราเป็นคนที่เข้ามาดูแลเข้ามาเป็นที่ปรึกษาอยู่นะฮะวันนี้ก็มา นี่ครับ แต่งดอก นะครับ ก็มาแทงช่อแต่งดอกกันนะครับก็เอาน้องต้นด้วยนะครับน้องต้นกับน้องนิดนะฮะมาจากศรีสะเกษ นะครับมาเรียนรู้แล้วก็เพื่อที่จะ เข้าไปแต่งดอกเข้าไปบริหารจัดการดอกที่ศรีสะเกษด้วยนะฮะก็เลยเอามาฝึกงานก็พรุ่งนี้ยังอยู่ที่นี่อีกหนึ่งวันนะครับ เก็บภาพให้ชมกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศวันนี้ที่เราแต่งกันนะครับแล้วให้ดูดอกด้วยว่าตอนนี้ดอกระยะไหนแล้วที่บุรีรัมย์นะครับ ปีนี้ก็จะช้ากว่าปีที่แล้วหน่อยหนึ่งแต่จะให้ดูว่า สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเขาเป็นแปลง ทุเรียนที่ของสวนโกอีทนะฮะเมื่อเช้านี้ก็ไปดูสวน ที่ ของเฮียสุวิทย์มาขอบอ่างฝั่งนู้นนะครับพรุ่งนี้นะครับคุณแป๊ะพี่ต๋อง แล้วก็พี่น้องก็จะมาอีกนะครับก็มาเจอกันที่นี่ นะครับโอเคเดี๋ยวยังไง พบเจอกันนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม นี่ครับเป็นอุปกรณ์ นะครับเป็นไม้ไผ่นะฮะเอามาแทง ช่อดอกนะครับ ถ้าดอกเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็แทงเอาแบบนี้แทงเอาเลย นะครับ นี่ก็จะมี มุมบนนี่เอาไว้งัดได้ นี่ เดี๋ยวงัดให้ดู นี่ งัด จะมีแทงแบบงัดนะครับ ถ้าเกิดอยากจะแบ่งช่ออย่างเงี้ยเราก็งัดเอาเลยครับ นี่แล้วก็งัด นี่ นะครับแต่ถ้าเกิดจะแทงเราก็แทงเอาเลยนี่ แทงได้เลย นี่เป็นอุปกรณ์พิเศษนะฮะทำขึ้นมาเองนะครับ <laughs> แต่ก็ใช้กันทุกปีครับเป็นแบบนี้เลย นี่แทง นี่ร่วงเลยนะครับ พาไปดู ก็มีน้องต้นด้วยนะครับมา กับน้องนิดนะครับ เพลินเลยอะ เพลินเลยอะ
ครับ
นี่ <laughs> เพลินเลยนะ ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ต้นนี้หลายชั่วโมงแล้วน่ะ
สวยปะสวยปะ สวยปะ
ยืนนะครับ โซนศรีสะเกษนะฮะก็เรียกหาได้นะครับ ต้นน้ำเกี้ยงนะฮะเรียกหาได้นะ <laughs> ต้นน้ำเกี้ยงนะฮะ ก็ เรียกไปดูแปลงได้นะอันนี้ นะครับ นี่ก็ดูไว้หลายส่วนแล้ว <laughs> หนีงานพ่นยาครับหนีงานพ่นยาลุงวิริยะมานะครับ มาเรียนแต่งดอกอยู่ที่สวนที่บุรีรัมย์นะครับ ก็จะกลับไป รับจ้างเลยมั้ง แต่งดอกศรีสะเกษเนี่ยเฮ้ย
ตัวเองยังไม่ได้เข้าเลย
<laughs> ส่วนตัวเองยังไม่ได้แต่งเลยนะครับ
ยาย ยาย ได้ยิน
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know. I lost count and my sense of Direction. I am fighting against my own emotion. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone.
ต้องถามเขา ว่าเขาอยู่จังหวัดไหน
Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space in my mind.
สุราษฎร์มีสาขา
Hey, I try to shake you up all of the time.
มีตัวจังหวัดเลย
Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see.
พูดใหม่
Spend a day looking blank out the window,
ใคร
all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head.
ใคร เขาไปบอกได้ไง
I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do.
ระวัง ของ YouTube
Each time I try to get past it, in the end I think of you.
โต้งถอย อุ้ยออกเลยเนี่ยกิ่งเนี่ย เอาไว้ไหมอ่ะ
Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through.
ไว้มือไม่ ได้
Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you.
ลองทิ้ง
Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie.
Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew where to go. Now I see
เสียงต้นน้องสีเกต
that there is so much I don't know.
อะไรมาตี ดอก เสียงต้น น้องสีเกต
I lost count and my sense of direction. I am fighting against my own emotion. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space in my mind. Hey, I try to shake you up all of the time.